ได้ข่าวว่าหิวตีนนะ
ใช่กูโคตรหิวเลย ได้ข่าวว่ามึงมีพลังสายเดียวกับกูไม่ใช่เหรอวะ
อืม ก็มีนะ กายภาพอะ แล้วมาทำไมวะ
กูคันไม้คันมือเลย
หิวอะ โอ้วอนตีนเอ้ยเหี้ยกูก็วอนนะไอ้แซลมอนก็ จ่าไปก่อนเหี้ยแม่งนัดกูต่อยแต่สุดท้ายแม่งไม่ได้ต่อยแม่งตายก่อนงั้นมึงก็มาเลยดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยกูอยากนอนห้องพยาบาลอยากนอนห้องพยาบาลว่ะกูอยากนอนห้องพยาบาลว่ะพ่อจานพ่อเป็นจานห้องพยาบาลพอดี
บริษัท เจ็ดแม่เจ็ดแม่เจ็ดแม่
มึงก็มาดิ เฮ้ยเยี่ยเยี่ยมหมัดแม่งยาวเหี้ย พอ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 เหี้ยจะตายแล้วเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เหี้ย แม่งไอ้สัตว์
กูอะไรกะ
หมัด ไอ้เหี้ยหมัดมึงก็เจ็บเหมือนกันนะไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวพลังสายเดียวกันนะ
เออ ยังไม่ได้เอาจริงใช่ไหมว่า
ใช่ชิลมากเลยตอนเนี้ย
เออโคตรชิลเหี้ยนี่ขนาดมึงยังไม่ได้เอาจริงแค่เหี้ย กูยังไม่ได้เอาจริงนะเพราะกูใช้พลังเต็มที่ไม่ได้แล้วมึงอะมีขีดจำกัดร่างกายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็มิว
เออเหี้ยกูก็มีอะกูใช้ได้ไม่ถึง10 นาทีใช้เกิน10 นาทีควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้ว มึงสนใจมาเข้ากลุ่มจานพ่อกูปะ
ก็ได้ไม่มีปัญหาเลย
เออเหี้ยกลุ่มจานพ่อกู มีคนแบบมึงแบบกูอีกตั้งสองคนเนี่ยกลุ่มเหมือนจะใหญ่นะแต่ไม่ใหญ่
อุ้ย
มึงคิดเหมือนกู
มือใครเนี่ย
มึงคิดเหมือนกูวะ
เออคิดเหมือนกัน
เล่นแม่งไม่เล่นแม่งเลยดิวะ <laughs> ไปไหนวะมึงไอ้เล่นมึงกูทืบก่อน
ไปไหนสัตว์ไปไหนกลับมาที่กัน
<laughs>
กูอีกแล้วเหรอคนรับจบกูอีกแล้วเหรอ
เออ เออมึงแหละไอ้เหี้ย
กูทุกครั้งเลยนะ
ไม่ไม่ไม่เล่นเล่นพามันไปดูฐานลับมา หรือว่าไง
จังหวะสิทธิ์ของกันเลย
โอเค เอาเชื่อใจมันได้จริงดิ
ไม่รู้ดิ เชื่อใจเชื่อใจแม่งได้เพราะว่าไอ้เหี้ยแม่งสมองมีแต่กล้ามเนื้อกูว่าไง
เนี่ยแล้วพอไม่ได้สู้กันเนี่ยแล้วก็มาลงที่ชั้นกันอีกดิเพราะมันไม่มีใครชนะ
ก็ ที่กูแข็งแกร่งเกินไป
แล้วก็มาทำร้าย
ไม่แต่จริงๆเมื่อกี้นี้ถ้าไม่หยุดการต่อสู้ไว้คือฉันก็แพ้แล้วนะ เข้าเลย แมวมันดื้อ
โอ้โหที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ฐานลับฐานบัญชาการของเรา ในในเคยสงสัยไหมว่าเรื่องอาจารย์ที่หายตัวไป
อย่าหาหยิบ ตรงนี้เด็ดขาด
วี
อย่ากลับไปวางที่เดิมมันไม่ดีหรอก
อะไรเนี่ย
นายเคยสงสัยเรื่องอาจารย์และนักเรียนที่หายตัวไปปะ
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่เคยได้ยินเลย
มึงอยู่โรงเรียนนี้ยังไงไม่เคยได้ยินข่าวที่นักเรียนและอาจารย์หายตัวไปวะเนี่ย
ก็สมองกูจะข้ามเนื้อ
ไอ้เหี้ยนี่ เอ้ยสมแล้วที่เป็นเพื่อนกู เอาเป็นว่า เรื่องที่เนี่ยมึงก็อย่าไปบอกใคร รู้กันแค่นี้ก็พอ เดี๋ยวถ้า
เออได้
สมาชิกคนในกลุ่มมาเพิ่ม เดี๋ยวกูแนะนำให้ ส่วนมึงอะ เรามีห้องฝึกซ้อมอยู่ข้างล่างนู้นอีกที่หนึ่งอะ เอาไว้มึงกับกูค่อยมาสู้กันสักตอนไหนก็ได้เอาว่า
ได้
เออไอ้เหี้ยหวังว่า สักวัน กูกับมึงจะตัดสินผลแพ้ชนะกันได้แบบชี้ขาดลอยเลยนะ
วิทย์อะไรว่า
โอ้ย
เอ้ย
มึง ซนเป็นเด็กเลยนะมึงเนี่ย
แล้วมันจะระเบิดไหมเนาะ
เฮีย มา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  เดี๋ยวถ้าสมาชิกคนอื่นมาเดี๋ยวกูแนะนำให้แต่ตอนเนี้ย มึงเลิกซนก่อน
ไม่กินได้ป่ะ
โอ้โห เอ้ยเอ้ยไม่
อ๋อ
ได้ไม่ได้ไม่ได้
อย่าไปย่อ
เอ้ยโอ้โหกินไม่ได้ละไอเลนแม่งกระโดดลงไปเต็มหม้อขนาดนั้นกินไม่ได้ละเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเค็มแน่นอนกูว่าเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยอืมเค็มปิดไหนเหี้ยเต็มเลยเออ
นี่อะไรเนาะอุ้ยอาหารเฮ้ย เฮ้ยกินได้ปะเนี่ย
เฮ้ยกินไม่ได้แล้วมันมาอยู่ในหีบได้ยังไงวะเนี่ย
ฉันลืมเอาออกเนี่ย
โอ้โห
มีมีนี่ได้ครับ
เฮ้ยเอ้ยอาหาร ฉกเลย โอ้โหกิน มึงจะกินอันนั้นเหรอไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงเป็นปวกเปล่าเนี่ยเลนมึงกินเหล็กได้ด้วยเหรอเลน
นี่ <laughs> ไม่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 ก่อนหน้านี้มันมีหนูแคะห้องฉันนะฉันเลยจะเอามาทุบหัวหนู
เอ้ย เอ้ย
โอ้โหเหี้ย
มันมีทุกอย่างเลยเนี่ย
โอ้โห นี่กินแม้กระทั่งเพชรแล้วก็กระจกเลยเหรอเนี่ยเลน
ไม่ฉันไม่ได้เสกมาฉันไม่ได้เอามาใครไม่รู้
ตัวอะไรเนี่ย พลังมึงคือแดกทุกอย่างใช่ไหม
ใคร ไม่ใช่
โอ้ใหญ่แมงมุมมึงก็แดกกันเนี่ยเอาโอ้โอ้ตายตายตายไอ้เหี้ยตายเอาตายบ่อน้ำอยู่นู่นบ่อน้ำอยู่นู่น
เฮ้ย
บ่อน้ำอยู่นู่น
เดี๋ยว
รอด
นี
บ่อน้ำอยู่ตรง่นี้
เคนโจ เคนโจ นายเอาไอ้
อะไร
ตอนละ
ง่างที่ไหนเข้ามาในทีมวะเนี่ย
เอานะอย่างน้อย
มันโง่อย่างนี้
อย่างน้อยนายก็เห็นแล้วเมื่อกี้อ่ะมันแข็งแกร่งขนาดไหนใช่ไหม
อาจารย์กาโต้เขามีพลังที่ไม่ดิ ยาที่สามารถแบบบำรุงสมองบ้างไหมอะฉันอยากให้มันกินมากเลย
ไม่รู้ดิ อาจารย์เขาไม่อยู่เนี่ยวันเนี้ย รออาจารย์เขากลับมาก่อนดิ
เอ้ยโซนอะไรเนี่ยเลิกเล่น
เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำอาหารอยู่เนี่ย
อี
เอ้ยใจเย็นใจเย็นเลยใจเย็น
ตายกูตายตาย
ใจเย็นใจเย็น มึงทำอาหารได้
ถ้าเป็นอีก
มึงทำอาหารได้นะมึงจะทำแล้วออกมาเป็นชูครีมเหมือนพระเอกอนิเมะเรื่องหนึ่งไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรู้ได้ไงเนี่ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ดูการ์ตูนมากเกินไปแล้วมึงอะ
เอ้ย อะไรนะด่าเหรอ
ใช่
กูทนไม้ทนตีนนะไม่ทนดาบนะ
เมื่อกี้ถ้าอีกร่างออกมานะ ไอ้เหี้ยมันใช่เยอะ
กูทนไว้ทนตีนะแต่ไม่ทนดาบแล้วเว้ย
ถ้าเมื่อกี้นะไล่อีกร่างนึงออกมาไอ้นี่ไม่น่าอยู่รอดแล้วแหละ
เลยใจเย็นเออ ว่าแต่เว้ย วิ มึงมีห้องอยู่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
กูไม่มีเลย
อ้าวเอ้ยเคเหี้ยมึงไปเอาเตียงมา
ไอ้
นอนตรงนี้ นอนในนี่
ฮะ โอ้ ห้องฉัน
เอ้ย
ได้ตัวมีเตียงอยู่นะนี่ไง
แบ่ง เอ้ยเอ้ย
ฮะ
อ่ะ
แบ่งปันกันได้เอ้ยเหี้ยเกวางเลยวางเลยวางเลยนอน
กูเครียดว่ะ
ไม่ใช่วี วางเลย
กูเครียดว่ะเอ้ยฝันนี้ฉันเครียดฉันนอนละ
โอเค เหี้ย นอนด้วยเหี้ย อืม
ฮะ
โอเคฝันดีเพื่อน
เหี้ย
เออเหี้ยฝันดีเพื่อนเจอกันพรุ่งนี้เช้านะ
โอ้อะ